อาเลีย อาเลียหยุดก่อนสิ ฟังผมก่อนสิอาเลียได้โปรดละอาเลียฟังก่อนนะอากาศมันแย่มากคุณจะไปไหนเนี่ย ได้โปรดละอาเลียให้ตายสิ
อาเลียเหรอ ฉันคิดว่าคุณจะพูดชื่อดีชาอีกซะอีกนะ
อาเลียอาเลีย คุณอยู่ที่นี่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ
คุณจะอยากรู้ไปทำไมฉันถามคุณเหรอว่าคุณแยกห้องนอนกับอาเลียหลังแต่งงานหรือเปล่าหรือว่าคุณมีลูกกี่คนหรือว่าถามเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า วันนี้ฉันต้องโดดเดี่ยวก็เพราะว่าคุณ คุณสัญญาว่าคุณจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอ ว่าคุณจะสนับสนุนฉัน แต่คุณก็ผิดสัญญา มันไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่นี่เป็นสิ่งที่คุณเป็น คุณทำให้ทุกคนเชื่อว่าคุณอยู่กับฉันแต่ว่าคุณไม่ได้ คุณไม่เคยอยากจะอยู่กับฉันเลย สำหรับฉันแล้วคุณคือโลกทั้งใบของฉันแต่คนอื่นกลับเป็นโลกทั้งใบสำหรับคุณ และตอนนี้ฉันก็เสียคุณไปแล้ว และชีวิตฉันก็พัง ฉันไม่มีความสุขฉันโดดเดี่ยว ฉันไม่มีใครให้คุยด้วย ฉันจะแบ่งความเจ็บปวดของฉันกับใคร ฉันจะร้องไห้กับใครฉันไม่มีใครให้แบ่งปันความสุขและความทุกข์ด้วยเลย พี่ปราเกีย ฉันต้องการพี่
ใครโทรมาป่านนี้กันนะ ฮัลโหล เออฮัลโหลฮัลโหลดิชา
พี่ปราเกียคะ
ดิชานี่เธอ ฮัลโหลฮัลโหลดิชาเหรอนี่เธอร้องไห้ทำไมกันอะ มีอะไรดิชาเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยมาที่นี่สิหรือให้พี่ไปรับเธอดีล่ะฮะเอายังไงดีฮะ
พี่ปราเกียฉัน
ดิชานี่เกิดอะไรขึ้นเธออยู่ที่ไหน ดิชาดิชาเธอมาที่บ้านฉันได้หรือเปล่าฮะมาสิพวกเราพวกเรามานั่งคุยกันเธออย่าร้องไห้นะโอเคไหม ไม่ต้องร้องไห้นะมาเร็วๆเลย
ฉันไม่ยอมเธอแน่ ฮัลโหล
เอาเลยว่าเธอคืนเลยเธอจะไม่ยอมให้นายพูดแต่ว่าอย่าหยุดนะตำหนิเธอไปเลยและถ้าเธอพูดว่าอะไรแรงๆก็ตอบกลับไปให้สาสมเลยเร็วเข้าพูดเลยเอาเลย
เออนี่คือ นี่แต่ว่า
อ๋อ
รันบีเธอยังไม่รับสาย
งั้นนายพูดฮัลโหลทำไมล่ะ
ฉันคิดว่าเธอรับสายแล้ว ช่างมันเถอะไม่เป็นไรเธอคงคงจะหลับอยู่มั้ง
นายต้องแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นเรื่องมันจะยิ่งแย่นะ
ฉันจะทะเลาะกับเธอได้ยังไงถ้าเธอหลับอยู่อะ
งั้นก็โทรไปสิ
โอเค
เสียงโทรศัพท์จะทำให้เธอตื่นเองแหละ
เออนายพูดถูก แต่นี่ฟังนะถ้าเธอรู้ว่าฉันโทรไปเพื่อจะต่อว่าเธอเธอต้องวางสาย วางสายใส่ฉันแน่นอนเลยอะเพื่อน
ก็จริงนะ งั้นฉันขอคิดแป๊บหนึ่ง รู้แล้วฉันมีความคิดแล้ว เอางี้นะโทรหาเธอและทำให้เธอรู้สึกว่านายจะชมเธอและพอเธอเริ่มฟังนายถึงตอนนั้นก็ได้เวลาแล้วด่าเธอไปเลยเอาให้เต็มที่เลย
นี่รันบีฉันคิดไม่ออกเลยว่าฉันจะพูดกับเธอว่าอะไรบ้าง
ก็นายไม่แมนพอยังไงล่ะนายต้องคิดก่อนที่จะแก้แค้นใครสิฉันมีไอเดียนะฉันจะจดให้ก็แล้วกันแล้วนายต้องจำมันแล้วก็พูดใส่เธอไปเลยตามที่ฉันบอกนี่แหละ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเหรออย่าให้อารมณ์โกรธของนายหายไปสิผู้หญิงจะได้ไม่กล้าทำนายไงและอย่าลืมว่านายเป็นเพื่อนของฉันเข้าใจไหมไปเอาปากกามาแล้วก็กระดาษด้วยฉันจะเขียนให้เอาให้เยี่ยมไปเลยด่าให้เจ็บไปเลยดีไหม
เอาเลยนายทำได้ฉันจะไปเอามาเดี๋ยวนี้แหละ
ขอบใจ ดี
หืม อันนี้
ขอบใจ อ่า
เขียนลงไปเลย
นี่ฟังนะนั่งลง
โอเค
เขียนว่านายรู้สึกยังไงเข้าใจไหมบรรยายความโกรธของนายเขียนทุกอย่างลงไปในนี้ให้หมดเลย
หืม
คนที่ไม่ลืมรักของเขาไม่สามารถปิดบังความรู้สึกเขาได้ปุรับน่ะมีความรู้สึกให้กับฉันและเธอก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย ห้ามเขาสิถ้าเธอทำได้
ใจเย็นก่อนนะอาลีใจเย็นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างจะเรียบร้อยนะไม่ต้องห่วงนะอาลี
นี่คือที่ฉันอยากตอบชาฮนา
นี่มันภาษาอุรดูหรือเปล่าเนี่ยนายเขียนภาษาอุรดูด้วยเหรอ
นี่ ว่าไงนะรันบีนายถือมันกลับหัว
ฉันรู้นะฉันล้อเล่นแต่ว่าอย่าล้อเล่นกับฉันนะ ถ้านายทำเนี่ยความโกรธของนายก็จะหายไป
ถูกต้องแล้วฉันต้องโกรธเข้าไว้
นั่นแหละเอาเลยลุย นายเขียนบทสวดไว้ตรงนี้พวกเราสวดมนต์ตอนที่บูชาพระเจ้าและเพื่อทำให้ตัวเราใจเย็นลงฉันพอเดาได้ว่านายเขียนอะไร
หยุดล้อเล่นเลยแล้วแล้วอ่านมันซะ
ก็ได้จริงจังแล้วนะ ชานะเธอทำให้ฉันเจ็บฉันทำอะไรผิด เธอไม่ควรที่จะพูดจาหยาบคายกับฉัน
หืม
นายจะพูดทั้งหมดนี่เพื่อเอาคืนเธอเนี่ยนะ
เออใช่มันดีใช่ไหมล่ะ
มันแย่และน่าสมเพชมากเลย
ฮะ
งี่เง่าเอ้ยไร้สาระเป็นบ้าเลยอะไรของนายเนี่ย
ก็ได้ฉันจะเขียนใหม่
ไม่ต้องแล้วไม่จำเป็นเลย ฉันจะเขียนให้นายเองที่นายต้องทำก็แค่จำมันกินอัลมอนด์ซะบ้างนะแล้วก็พูดใส่เธอพูดต่อหน้าไม่ใช่ทางโทรศัพท์ พูดไปเลย พูดทั้งที่ตาปิดอยู่
หลับตาเหรอ
นายว่าเธอทั้งที่ตาปิดอยู่มันจะเรียกว่าการปิดตาแก้แค้นปิดตาแก้แค้นยังไงเล่าเข้าใจไหม
อ๋อพี่ชายต่างแม่ฉันรักนาย
เออเออ
ฉันรักนาย
ไม่เป็นไรทีนี้ก็เขียนลงไปเลยเขียนสิ
อ่ะเดี๋ยวสิ ฉันอยากจะให้นายเขียนอะไรสักอย่างที่ทำให้ชานาร้องไห้ทันทีที่เธอได้ยินมันเลย
นี่นี่ให้ฉันโฟกัสก่อนสิ
โฟกัสเหรอ อืม
นี่ไง
เอามาดิ ชานาอย่าทำตัวฉลาดฉันเจอผู้หญิงแบบเธอมาหลายคนแล้ว แล้วฉันไม่ได้พูดกับพวกเขาเหมือนกับเธอด้วยซ้ำไป แต่ว่า เออนี่ ฉันว่ามันแรงไปอะ
ไม่เห็นแรงเลยนี่เพิ่งเริ่มเองนะอ่านต่อสิ
รันบีฉันไม่เข้าใจว่านายเขียนอะไรอะ
ทำไมล่ะนี่นายมีปัญหาเหรอ
ลายมือนายมันห่วยอะ
เอ่อความจริงฉันฉันโกรธมากฉันโกรธตอนที่ฉันเขียนฉันก็เลยเขียนเป็นแบบนั้นน่ะฉันจับปากกาแน่นไปนิดนึงอ่ะ
นี่ปิดไฟทำไมทำอะไรกันอยู่ฮะ ไม่มีอะไรครับลุงเออผมแค่กำลังเขียนจดหมาย
เฮ้ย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 นี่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 เออไม่ไม่ใช่จดหมายครับพ่อไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรเลย
แกจะทำอะไรนี่ฮะ ไม่มีอะไรแล้วจะซ่อนทำไมฮะ
เออพ่อนี่คือเรื่องส่วนตัวนะมันเป็นของอารยันแล้วก็เป็นความลับของผมนะพวกเราบอกพ่อไม่ได้หรอก
ให้ฉันดูเดี๋ยวนี้พ่อกับลูกไม่ควรมีความลับต่อกัน
ขอโทษด้วยนะพ่อ ผมไม่รู้ว่าทำไมนะแต่ผมรู้สึกว่าพวกเราน่าจะมีความลับต่อกันบ้างนะพ่อ
ทำไมเล่า แกเขียนอะไรถึงต้องซ่อนไม่ให้พ่อดูล่ะคะแนนสอบหรือไงอะฮะ
เออไม่ไม่ครับพ่อไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ลุงครับที่จริงแล้วรันบีกำลังสอนให้ผมเออคือ
อ๋อไม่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 อย่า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 
ว่าเออ เดี๋ยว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 ให้เขาพูดก่อนอย่าขัดสิให้เขาพูดออกมา
เออเออเออคือผมผมผมจะบอกพ่อเองนะพวกเราเป็นเหมือนเพื่อนกันนี่ใช่ไหมล่ะ
บอกฉันมา อืม แกพูดถูกเราเป็นเพื่อนกันนะบอกพ่อหน่อยสิ
เออผมมีความลับกับพ่อไม่ได้หรอกพ่อผมกำลังสอนเขาว่าจะทำยังไงให้ผู้หญิงประทับใจนั่นคือสิ่งที่ผมอธิบายอยู่
ทำยังไงให้ผู้หญิงประทับใจ
ใช่แล้วพ่อเออ คือพ่อเป็นเหมือนเพื่อนของพวกเรางั้นผมจะบอกพ่อแล้วนะเอ่อคือพ่อสมมติว่ามีผู้หญิงนะสมมติว่ามีผู้หญิงที่เราไม่รู้จักและก็ชอบเธออยู่ถ้าเราเรียกเธอด้วยชื่ออื่นเธอก็จะแก้เองใช่ไหมจากนั้นเราก็จะบอกเธอว่าเราชอบผู้หญิงคนที่พูดถึงเรารักเธอมากแต่ว่าถูกเธอหักอกเอา
อืมโอเค ได้
เธอก็จะประทับใจเธอก็จะเริ่มชอบเราเอง
หืม แกหมายความว่าแทนที่จะจีบเธอแกจะบอกเธอว่าแกเคยมีแฟนเหรอ
ใช่แล้วพ่อ
โอเคเอาละ ไม่มีทางจีบได้หรอกงั้นเหรอครับ
เออเออแต่ว่านี่พ่อ
นายจะต้องโสดไปตลอดชีวิตเนี่ย
พ่อพูดอะไรของพ่อเนี่ยงั้นพนันกันไหมล่ะพ่อเชื่อผมสิวิธีนี้ได้ผลตลอดเลยผมจะบอกเหตุผลพ่อนะมันก็คือผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยเวลาที่เราบอกอดีตกับเธอ เธอจะรู้สึกว่าเราไม่มีทางตกหลุมรักเธอเพราะงั้นเธอจะรู้สึกปลอดภัยทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยด้วยการบอกไปในๆว่าจะไม่ชอบเธอเพราะว่ามีคนอื่นอยู่ในใจอยู่แล้วตอนที่เธอรู้สึกปลอดภัยเธอก็จะเป็นเพื่อนเราพอเธอเป็นเพื่อนเราแล้วหลังจากนั้นพอเธอรู้จักเราดีขึ้นและคิดได้ว่าเราเป็นคนดีถึงตอนนั้นเธอก็จะตกหลุมรักเราเองยังไงล่ะพ่อฉันพูดถูกไหมว่าอย่างไง อ่าแล้วก็พอเธอตกหลุมรักเรานะเธอก็จะเป็นของเราเองเธอจะรักเราง่ายๆ
นายจะใช้วิธีเขาก็ได้นายจะได้สาวนะเข้าใจไหม
นี่พ่อ
อะไร
มันถูกพิสูจน์มาแล้วนะผมใช้มันตั้งหลายครั้งแล้วด้วย
งั้นเหรอ
อาเลีย
อย่ามาจับฉันนะ
อาเลียฟังผมก่อนนะ
ไม่ต้องมาจับฉันปุรับ ปล่อยให้ฉันตายเถอะได้โปรดปล่อยให้ฉันตาย คุณอยากอยู่กับดีชาไม่ใช่เหรอ คุณทำได้แล้วนะ แต่ว่าให้ฉันตายก่อนก็แล้วกัน
อาเลียหยุดนะ
หยุดเลยปุรับ คุณไม่รู้สึกละอายบ้างเลยเหรอ ฉันกำลังใส่อารมณ์กับคุณอยู่แต่คุณมาห้ามฉันแบบนี้ คุณอยู่ตัวเองไม่ให้เจอกับดีชาไม่ได้เลย คุณรู้ไหม คุณทำให้ฉันยิ่งโกรธแทนที่จะขอโทษฉัน ถ้าคุณมาสั่งให้ฉันหยุดแบบนั้นน่ะเหรอพวกเราแต่งงานกันแล้วมีลูกชายด้วยกัน แต่ว่าคุณแอบไปเจอกับดีชา ลับหลังฉันซึ่งคุณเป็นชู้กับเธอ ฉันต้องการความจริงจากคุณ แต่คุณก็โกหกฉันคุณโกหกฉัน แล้วคุณก็นอกใจคุณนอกใจฉันด้วยอ่ะคุณทำแบบนี้ได้ยังไงกัน คุณนอกใจฉันทำไม
งั้นเหรอ คุณคิดว่าผมนอกใจคุณเหรอ อาเลียคุณรู้ความจริง คุณรู้ไหมว่าทำไมเราถึงอยู่ด้วยกันรู้ไหมทำไมเราแต่งงานกัน คุณรู้ทุกอย่างนี่
ไม่ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ปุรับ ฉันไม่รู้คุณรักดีชาหรือเปล่าคุณบอกฉันมาสิปุรับ ตอบฉันมาสิว่าคุณคุณยังรักดีชาอยู่หรือเปล่าคุณตอบฉันมาสิคุณรักดีชาหรือเปล่า ได้โปรดละบอกฉัน ได้โปรดละบอกฉันมาว่าคุณยังรักดีชาอยู่ใช่ไหม บอกฉันมา
อย่าให้อาเลียมีเรื่องเครียดนะคะ ถ้าเธอเครียดเนี่ยเธอก็จะซึมเศร้าได้
ถ้าผมรักกับดีชาผมคงไปอยู่กับเธอแล้วล่ะไม่ใช่คุณแต่ผมแคร์คุณนะผมก็เลยตามคุณมาตามคุณไปทุกที่เลยตอนนี้ผมเจอคุณแล้ว ผมพยายามทำให้คุณเชื่อว่าคุณสำคัญกับผมนะ อาเลียฟังผมนะ ความผิดผมเองแหละที่ผมผมไม่ได้บอกคุณว่าผมไปเจอดีชา ที่ผมไม่ได้บอกคุณก็เพราะว่าคุณจะเข้าใจผมผิด และคุณก็เข้าใจผมผิดจริงๆด้วย ผมแค่ช่วยดีชาแค่นั้นผมไปส่งเธอที่บ้านผมเข้าไปในบ้านเธอเพราะว่าเราติดเพื่อนของเธออยู่ด้วย ถ้าเธออยู่คนเดียวผมคงไม่เข้าไปหรอกและเธอคงไม่ให้ผมเข้าไปด้วย ได้โปรดอย่าคิดแบบนั้นเลยอาเลีย
ผู้รับ คุณรู้ว่าคุณมีความหมายกับฉันมากแค่ไหน ฉันกลัวว่าฉันจะเสียคุณไปค่ะที่รัก ฉันสาบานว่าฉันเสียคุณไปไม่ได้ฉันจะตายฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะผู้รับ ได้โปรดนะ ได้โปรดหยุดโกหกฉันเถอะค่ะได้โปรดนะ
ผมไม่ได้โกหกคุณนะอาเลีย ผมมีแต่พูดความจริง
คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ ฉันเป็นภรรยาของคุณนะ สัญญากับฉันว่าคุณจะไม่โกหกหรือปิดบังอะไรจากฉันสัญญากับฉันสิคะผู้รับ สัญญามาสิ สัญญามาสิคะ
ผมสัญญา
ขอบคุณค่ะ ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษจริงๆวันนี้ฉันพยายามจะฆ่าตัวตายอีกแล้ว แต่ฉันจะทำยังไงล่ะผู้รับ ฉันจะทำอะไรได้ ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะคะ ฉันอยู่โดยที่ไม่มีคุณแม้แต่วันเดียวก็ยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำไม่มีคุณฉันคงจะฆ่าตัวตายหรือไม่ก็ไม่อยากอยู่ต่อไปแล้วล่ะผู้รับฉันต้องการแค่คุณ ฉันต้องการคุณเพื่อการ เพื่อการมีชีวิตอยู่ของฉัน
ใจเย็นนะ ใจเย็นๆ
ฉันรักคุณ
ไม่เอานะกลับบ้านกันเถอะ มาเร็ว
เข้าเข้ามาก่อนสิเข้ามาก่อนเลย นี่
ฉันแย่มากเลยค่ะ ฉันไม่เคยเป็นแบบนี้
นี่
ฉันเปลี่ยนไป
นี่เกิดอะไรขึ้นอะนี่ไม่ต้องร้องไห้นะ
ฉัน ฉัน
นี่ เงียบก่อนเงียบก่อน
ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้พี่พี่คิดว่าฉันเป็นคนไม่ดีไหม
ไม่ไม่เธอเป็นคนดีนะเธอเป็นมันจะต้องมีเหตุผลที่เธอทำแบบนั้นเธอทำอะไรผิดไม่ได้หรอกนะพี่มั่นใจเลย
ฉัน แต่ว่าฉันฉันไม่ควรทำแบบนี้
นี่ฉันขอแล้วนะ นี่อย่าร้องไห้เลยนะนี่นี่หยุดร้องไห้ไปนั่งลงก่อนนะ
พี่จะไม่ถามเหรอว่าฉันทำอะไรมา
อย่างที่พี่พูด ถ้าเธอทำอะไรผิด พี่รู้นะ ว่ามันต้องมีเหตุผลนะดิชา เพราะว่าเธอเป็นคนดี คนดีเนี่ยก็จะ
ถ้าฉันเป็นคนดี ฉันจะถูกตัดสินเพราะความผิดพลาดของฉันไหม ฉันทำผิด ฉันไม่ควรทำแบบนั้น แต่ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลยนะคะพี่
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ฉันไปงานปาร์ตี้กับ ซี เอ็ม แล้วฉันก็เจอกับปุรับ แล้วก็อาเลียอยู่ด้วยกัน พวกเขา เป็นคู่แต่งงานที่มีความสุข ฉันพยายามห้ามตัวเองไม่ให้ร้องไห้ เขาไม่ได้เป็นของฉันอีกแล้ว เขาเป็นสามีของอาเลีย ฉันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขา แต่ฉันก็บังคับตัวเองไว้ แต่ว่าวันนี้อยู่ๆฉันก็ไปเจอกับปุรับอีก แล้วอาเลียก็มาหาฉันที่บ้าน เธอคิดว่าฉัน พยายามที่จะแย่งสามีของเธอไป เธอบอกว่าฉันอยากจะทำลายชีวิตการแต่งงานของเธอ แล้วฉันเคยทำแบบนั้นที่ไหนกันล่ะ ฉันไม่เคยทำ ไม่เคยทำแบบที่เธอทำกับฉัน เธอเอาแต่โทษฉันว่าฉันต่างๆนานา จนฉันทนไม่ไหว และฉันก็บอกเธอไปว่ามันเป็นความจริงทั้งหมดเลย ฉัน ฉันพูดมันออกไปนะพี่ ฉันพูดมันออกไปทั้งหมดเลย พี่คะตอนที่ปุรับกับฉันอยู่ด้วยกัน พวกเราไม่เคยต้องอธิบายอะไรกับใครเลย ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ฉันต้องพิสูจน์ว่าระหว่างเราไม่มีอะไรกัน ฉันโกรธมากเลยค่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะ ฉันไม่ได้อยากทำแบบนั้น แต่ว่าฉัน ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงได้รู้สึกแย่ ฉันรู้สึกแย่เพราะปุรับอยู่กับอาเลียไม่ใช่ฉันอย่างนั้นเหรอคะพี่ มันตั้งยี่สิบปีแล้วนะ ฉันพอแล้ว
ฉันเข้าใจนะว่ามันยากดิชา แต่ว่า ฉันจะตอบเธอได้ก็ต่อเมื่อเธอบอกฉัน ว่าทำไมเธอถึงแยกทางกับปูรับ ถ้าเธอยังรักปูรับ แล้วอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา พวกเธอสองคน ก็ควรที่จะคุยกันไม่ใช่หรือไงกันน่ะ พวกเธอสองคนน่ะควรที่จะปรับความเข้าใจกันซะมากกว่านะ พวกเธอสองคนจะต้องคุยกันสิฮะ ทั้งเธอและปูรับน่ะ เข้าใจไหม